สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะไหมซุงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็น้องหอมและก็น้องพลอยหอมนะคะ วันนี้เรามาออกช่องด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อคู่ด้วยนะคะ เสื้ออันนี้ก็เป็นเสื้อที่ พี่ เอฟ ซี นะคะส่งมาให้นานแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ เพราะว่ารอวันที่จะได้ใส่คู่กันอยู่นะคะ เพราะว่าเสื้อใหญ่มากน้องพลอยเอาทำลูกหน่อย ดูนะคะ <laughs> เป็นกระโปรงได้เลยนะคะ แทนเป็นกระโปรงได้เลยนะคะ เสื้อที่ฝากมาให้น้องพลอยหอมนะคะ แต่สำหรับน้องหอมนี่คือพอดีเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณ พี่ เอฟ ซี นะคะ ที่ส่งเสื้อมาให้เราสองคนนะคะ ที่รักและเอ็นดูเราสองคนนะคะ ที่ยังไม่ลืมแล้วก็ส่งเสื้อมาให้เราสองคนนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะน้องหอมก็จะมาแกะกล่องของฝากนะคะ ของฝากที่ พี่ เอฟ ซี จากภาคอีสานนะคะ ก็ส่งของมาให้น้องหอมนะคะ นานแล้วนะคะอันนี้คือส่งมาก่อนที่น้องหอมจะไปเมืองไก่อีกนะคะ แต่ว่าน้องหอม
เฮ้ยมีที่กกว่าทำ
โอ้ <laughs> แล้วก็น้องหอมก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาแกะเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ไปเมืองไก่กลับมาก็คือมาเจองานแต่งเลยนะคะ ก็เลยยังไม่ได้แกะนะคะ กล่องก็คือเป็นฝุ่นหมดเลยนะคะ และตอนนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาจะมาแกะดูข้างในพร้อมๆกันนะคะ ว่าข้างในนี้จะมีอะไรนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูนะคะ กำกำกันเด้อเตอ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไร ส่งมานานมากแล้วนะคะ เพราะว่าคือ <laughs> ยังไม่ได้มาออกคลิปสักทีนะคะ คือส่งมาก่อนที่น้องหอมจะไปเมืองไก่อีกนะคะ ไปเมืองไก่ก็ใช้เวลาเป็นสองวันแล้วนะคะ แล้วก็มางานแต่งอีกก็คืออีกหลายวันเลยนะคะ เลยมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะ <laughs> โอเคกันโอ้โหไม่รอเลยนะพ่อหอม ว้าว ข้างในมีอะไรบ้าง นี่ว่ามีรองเท้า ไหนนั่งแค่กองไหนมาตั้งนี่หรอมาตั้งนี่หรอ
มินิจัง
ว้าว
เนี่ยมิจัง
รองเท้าใครเนี่ย คืออะไร โอวัลตินนะคะโอ้โอวัลตินนี่น่าจะเป็นของน้องพลอยหอมแน่เลย
มิจัง มิจัง
โอ้โอโลโอโลโอโล มีรองเท้า
มิจัง
มีอะไรอีก มาม่า
มาม่าใจด้วย
หมดแล้วว
รู้ แล้ว
<laughs> น้องพลอยหอมมีความสุขมากเลยนะคะ ดู ตื่นเต้นนะคะ โอ้ นั่น โอ้ มาม่า
มาม่า
กล่องใหญ่มากเลยแล้วก็
เอาใจมากเลย
โอวัลติน
โอวันตินนี่ก็
โอวัลตินนี่น่าจะเป็นของน้องพลอยหอมนะคะ
นี่ นี่
อันนี้ของใครเนี่ย
ของแม่
โอ้อันนี้ของแม่นั่งไหน <laughs>
นี่ก็ของแม่
อ๋ออันนี้ก็ของแม่ มีสองอย่างนะคะ สี่อย่างนะคะ ทั้งหมด มีโอวัลติน มีมาม่า แล้วก็รองเท้าสองคู่นะคะ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะคะ ว่ามันเข้าไหมนะคะ เดี๋ยวดูเบอร์มันก่อนฮะ
เออเนี่ย เนี่ยนี่ก็
เออเออ
เอาเนี่ยตั้งเนาะ
เบอร์
เบอร์
เบอร์สามสิบเก้านะคะอู้น่าจะพอดีนะคะ เพราะว่าน้องหอมก็ใส่เบอร์สามสิบแปด สามสิบเก้านะคะ
สามสิบแปดสามสิบเก้า เอาโหลดด้วยเนาะ
นี่ โอ้ พอดีเลยพี่ทุกคนดู
แม่แม่แม่ด้วยตั้ง
โอ้โอ้
นี่กันนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวใส่นี่ก่อน นี่นะคะ พอดีเป๊ะเลยนะคะ อย่างการรู้เลยนะคะ
เนี่ย
ว่าน้องหอมใส่เบอร์อะไรนะคะ เป๊ะเลยนะคะ อันนี้ขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าน้องหอมไม่ได้บอกก่อนล่วงหน้านะคะ ว่าน้องหอมใส่รองเท้าเบอร์อะไรนะคะ ส่งมาคือพอดีเป๊ะเลยนะคะพี่ทุกคน โอ้ น้องหอมคือแกะแล้ว <laughs> อันนี้ อันนี้สวยมากเลยนะคะ จะบอกเลยว่ารองเท้าแบบนี้ที่นี่ไม่มีขายนะคะ
มีขัน
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ดูเหมือน
เอ๊ะ นี่
เออเออเดี๋ยวเหมือนมันเหมือนมันเป็นรองเท้าส้นสูงยังไงไม่รู้นะคะ ดู ถ้าใส่คงสูงมากนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่เคยเห็นรองเท้าแบบนี้นะคะคือเห็นเคย
แม่แม่ของได้
<laughs> เคยเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าเคยเห็นที่แบบมันไม่ได้สูงขนาดนี้นะคะ เคยเห็นที่แบบมันธรรมดา แต่รองเท้านี่คือสูงมากนะคะ ถ้าน้องหอมใส่คงสูงมากนะคะ <laughs> ลองใส่ดู อันนี้เบอร์อะไรไม่รู้นะคะ เพราะไม่เห็นมีเบอร์เลยอ้อ เบอร์สามสิบเก้านะคะนี่ สามสิบเก้าพอดีเลย เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ
แม่กินนี่จ้ะ
โอ้ นี่ พอดีเป๊ะเลย
เนี่ย แม่กินนี่จ้ะ
กำกันแรกกำกัน เดี๋ยวกำก่อนนั่งดีๆ นี่นะเป๊ะเลย <laughs> ดูท่าน้องหอมนั่งนะคะ ตลกจังเลย <laughs> น้องพลอยหอมตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะ ไม่มีของพลอยหอมเลย นี่ของพลอยหอมน่าจะเป็นโอวัลตินนะคะ เพราะว่า ได้กินโอวัลตินครั้งที่แล้วที่ส่งมานะคะ กินยังไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องพลอยหอมค่อยๆกินโอวัลตินเลยนะคะ นานๆทีจะกินนะคะนี่ อันนี้คือมาครั้งนี้คือซองใหญ่เลยนะคะ น่าจะไม่หมดง่ายๆนะคะ คงได้กินเป็นปีเลยนะคะ
จะพาลงไปไหม
<laughs> แล้วก็ อันนี้ก็เป็นมาม่านะคะ ก็เราก็คงไม่ต้องแกะแล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ ก็คือมาม่าเป็นกล่องกล่องใหม่ที่ยังไม่ได้แกะนะคะ มีประมาณนี้นะคะ ข้างในก็จะมีอยู่รองเท้าสองคู่นะคะ แล้วก็มีโอวัลติน แล้วก็มีมาม่านะคะ นี่ อ่ามานั่งนี่ใกล้ๆมานั่งใกล้ๆนี่อืมโอเคมา นี่ดูกล้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ พี เอฟ ซี มากเลยนะคะที่ส่งของมาให้น้องหอมกับน้องพลอยหอมนะคะที่ยังไม่ลืมเราสองคนแล้วก็ที่ยังส่งของมาให้เรานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะที่ฝากมาให้เราสองคนนะคะน้องหอมก็ขออวยพรให้ พี เอฟ ซี นะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะขอให้ครอบครัวอยู่อย่างมีเป็นสุขนะคะก็ขออย่างที่ให้น้องหอมมา หนึ่งเท่านะคะก็ขอให้พี่ทุกคนก็ขอให้ พี เอฟ ซี ได้กลับเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะน้องหอมน้องพลอยหอมคงดีใจมากนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะที่มี พี เอฟ ซี นะคะถามเข้ามาบอกว่าโต๊ะข้างหลังนี้อันนี้คืออะไรนะคะถ้าเป็นทางศาสนาพุทธเขาก็จะว่าจะเป็นโต๊ะที่วางพระแล้วก็ไหว้พระนั่นเองนะคะแต่ทางศาสนาคริสต์ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นโต๊ะที่เราเอาวางพระเจ้าเหมือนกันนะคะพระพระพุทธรูปฝั่งคริสต์นะคะเขาเรียกเขาเรียกพระพุทธรูปไหมนะคะ ที่วาง ที่ที่ไหว้พระเหมือนกันนั่นแหละนะคะก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะก็เหมือนกันนะคะนี่ โอเคนะคะวันนี้ก็มาตอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็วันนี้คือเราสองคนมาในเสื้อคู่นะคะสวยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณอีกทีหนึ่งนะคะที่ยังไม่ลืมเราสองคนนะคะถึงยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราเยอะๆหน่อยนะคะสองคนนะคะสองคนแม่ลูกนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ที่จริงเสื้อนี้ก็คือได้มานานแล้วเหมือนกันนะคะเรายังไม่ได้ใส่
ให้ถึงให้ด้วยนะ
โอ้กดกระดิ่งให้ด้วยนะนะคะก็สำหรับในวันนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะคะแค่มาแกะของขวัญเออแกะของฝากที่ได้รับจากพี่ซีมานะคะก็
กดกระดิ่งเยอะๆ
ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณที่พี่ทุกคนด้วยเลยนะคะถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้นะคะน้องหอมจะว่างหรือไม่ว่างตอบคอมเมนต์นะคะพี่ทุกคนก็ยังคอยส่งกำลังใจให้น้องหอมอยู่ตลอดเลยนะคะคือทำไมช่วงหลังนี้น้องหอมถึงไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะคะเพราะว่าน้องหอมไปเมืองไก่นะคะก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะก็คือไปก็ใช้เวลาเป็นสองวันนะคะพอกลับมาก็คือมาเจอเรื่องมามาเรื่องงานแต่งก็ใช้เวลา สามสี่ วันเลยนะคะแล้วก็งานมั่นอีกต่างหากนะคะก็คือมีงานหลายอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ในงานบวชอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมัน ในเดือนกุมภานี้มันคือมันเป็นเดือนดีวันดีด้วยอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เลยแบบจัดงานกันเพียบเลยนะคะน้องหอมก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมาตอบคำถามที่ พี เอฟ ซี นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ทุกคนนะคะแล้วก็แต่ถึงแม้ว่าน้องหอมจะไม่ได้ตอบคำถามไม่ได้มาตอบคอมเมนต์อะไรนะคะน้องหอมก็พยายามทำคลิปให้ลงให้ได้ทุกวันอยู่นะคะเพื่อที่ให้พี่ทุกคนได้ชมกันนะคะแต่ เอ่อแค่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์แค่นั้นเองนะคะพี่ทุกคนนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าไม่ได้ตอบนะคะ น้องหอมก็จะกดใจกดใจให้พี่ทุกคนทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์ทุกๆคนเลยทุกๆคลิปเลยนะคะโอเคค่ะนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมกับน้องพลอยหอมนะคะ ก็จะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเอ่อแล้วก็ขอให้พี่ทุกคนรักเราสองคนแบบนี้ไปตลอดนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งให้ เยอะๆนะ
ค่ะกดกระดิ่งให้เยอะๆนะนะคะ น้องพลอยหอมบอกนะคะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ